นี่นะครับมาดูภาพช้าครับแดงเพชรศิริชัยนะครับน้ำเงินจอมโหดชิงมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนี่วันนี้นะครับโอ้โหนี่แหละ คู่เอกวันนี้ยังไม่ถึงด้วยนะครับคู่เอกคู่สามคู่นี้คู่ชิงอ้าวมา เพชรศิริชัยแกไวเร็วออกข้างไปเรื่อยนะครับจอม
งานของคุณสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับ
อ้าวมาลุ้นกันต่อยกสามนะครับของคู่ชิงชนะแล้วโอ้โห นับไปโอ้โชคช่วยโชคช่วยกรรมการธนพัฒน์มาให้ให้โอกาสของฝ่ายแดงนะครับเพชรศิริชัยโดนจอมโหดอีกทีมไปแล้วเอา
อ่ะรอดไปครับรอดไปครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ แม่ปวดตาแสบตาก็อย่าขายพึ่งขยี้ในเวลานี้นะครับดูก่อนครับ อ่าต้องบอกว่าทุกช็อตมีความหมายแล้วครับอ่าขยับเข้าไปครับทางด้านจอมโหด ค่อยๆนะครับ อ่านิ่งมากครับทางด้านของเพชรศิริชัยเนี่ยครับแข้งซ้ายมา ขวาไม่ได้คืนด้วยขวาครับ โอ้โห เรียกว่าทันกันตลอดแล้วครับมาแบบไหนคืนแบบนั้นเลยครับ
นี่แหละครับคู่ชิงสมศักดิ์ศรีของมวยรอบทวันมวยมันพันดูเอ้าเพชรศิริชัยแดงนะครับน้ำเงินจอมโหดจอมโหดขยับขยับหันหลังไปหันหลังหันหลังเตะดิเตะเอาขวาไปเพชรศิริชัยไม่เตะชัดเตะเองเอ้าไหนขวางแล้วนี่แหละมันอย่างนี้นี่แหละครับศึกเจ้ามวยไทยของคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบทวันเอาเบี่ยงไปเวี่ยงมาจอมโหดเสียบไปสองเข่าเสียบอีกเข่าหนึ่งสามเข่ากรรมการธนพัฒน์แก่แยก
เข้มข้นเร้าใจครับ เข้มข้นเร้าใจเล่นใหญ่ใส่เต็มแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยครับ เป็นนัดสำคัญที่สุดในชีวิตการชกมวยแล้วครับอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งไฟอ้าวเพชรศิริชัยครับ ได้เหลี่ยมนี้พลิกเอาทางด้านจอมโหดลงไปกองกับพื้นเวทีเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับสจเอกประจิตก็ชมรายการนี้สจโต้งด้วยเอ้านี่แหละครับแต่ละคู่แต่ละคู่นี่มันอย่างนี้เลยทีเดียวเอ้าเพชรศิริชัยแดงนะครับแม่กาดแกดีเหลือเกินจอมโหดเอ้าหมัดไปซ้ายไปอีกทีหนึ่งไหนเสียบไปเพชรศิริชัยโอ้ สมเอออย่านะอย่าหนีอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งหันหลังอย่าวิ่งหันหลัง
อืมนั่นแหละครับ พลาดไม่ได้หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้ถีบซ้ายหน้าเอาไว้ครับทางด้านของเพชรศิริชัยแข้งขวามาครับวงในตั้งแขนจอมโหดเนี่ยครับ อ่าพลิกเหลี่ยมเด้งตีด้วยเข่าซ้ายครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับ เงินรางวัลชนะเลิศมันล่อตาล่อใจเลยครับหกแสนบาทครับอาจารย์
โอ้โหสุดๆเลยนะครับนี่แหละอุทัยทัพอาสาดรชาวพิชารายับสิเอ้าดูดูชอกนี่นี่มีอาชีพมาทางบ้านด้วยเอ้าเอาเอาเสียบไปเสียบไปเอาขวามาเพชรศิริชัยเอาเตะเด้งไปนะครับจอมโหดกันได้เอาเอาขวาโอ้โหลูกนี้ลงดานประตูเห็นเห็นเลยเอา
อืมนั่นแหละครับ แข้งขวาเน้นๆแล้วก็ถอยออกมาแล้วครับหาพื้นที่โล่งๆครับเพชรศิริชัยเข่าขวายัดเข้าไปจอมโหดแขนขวาล็อกได้เพราะจอมโหดถนัดซ้ายนะครับ ต้องเข้าเหลี่ยมข้างซ้ายแล้วครับ
โอ้โหนี่แหละศึกเจ้ามวยไทยใครๆก็ดูนะครับของชิงมวยรอบทวันมวยมันพันดูหมดยกก่ ดนี่แหละครับดูภาพช้าครับลูกนี้ซ้ายไปขวามาเอาโดนซ้ายเดี๋ยวว่าไม่เต็มหมัดนะโอ้อย่างนั้นเรียบร้อยเลยถ้าหัวถูกนับอ่ะปังเข้าไปอ่านี่เลยครับแหมสมศักดิ์ศรีของชิงมวยรอบนี่มวยรอบทั้งวันมวยมันพันดุเลยทีเดียวแหม่กรรมการหน้าดูฝ่ายแดงเพชรศิริชัยนะครับเดชเพชรสีทองน้ำเงินจอมโหดชอเกตวีนาลุยกันต่อยกสี่เอาเทกระจาดล้มอีกแล้วจอมโหดอย่าล้มบ่อยอย่าล้มบ่อยเอาขวาไปลุยไปลุยไปลุยไปซ้ายกับขวาซ้ายกับขวาเอาจอมโหดซ้ายเอาโดดเทอีกแล้วโอ้โหสองล้มแล้วนะจอมโหดต้นยกมา
ต้นยกนาทีแรกนาทีเดียวนะครับโดนไปสองล้มแล้วครับ แต่ดูเหมือนว่ากรรมการจะเตือนแล้วครับบนเวทีต้องแฟร์ด้วยนะครับ นี่เป็นกีฬาของลูกผู้ชายครับ เอาละครับ วงในครับไล่แขนสอดแขนกันอยู่นะครับ บิดหาเหลี่ยมกระชากกระตุกอีกแล้วครับแม่พยายามจะดันเข้าเยอะอ้าวล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับ
แม่สมศักดิ์ศรีเลยของคู่ชิงชนะเอาเตะขวาไปยัดไปสองทีเอาแดงเพชรศิริเอาเดชฝั่งโขงเอาฝ่ายแดงเพชรศิริชัยนะครับน้ำเงินจอมโหดโอ้ยเคาะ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 เอากรรมการแกะแยกก่อนแยกแยกแยกธนภัทรแกะแยกมาเอาสู้กันต่อเพชรศิริเอาโอ้ยดูดิดูดิเพชรศิริชัยน้ำเงินจอมโหดเอา เอาเสียบไปจอมโหดเอาถอยหลังถอยหลังเสียบไปอีกทีหนึ่งเอาโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันจ้าอะไรกันอะไรกันเนี่ยจอมโหดเอาเพชรศิริชัยเอาเวียงมาตีไป
ใส่กันสุดๆไปเลยครับ มาแบบเต็มถังเต็มกะละมังเต็มสูบเลยครับมาธนภัทรเสือแก้วครับดึงออกมากลางเวทีครับเดินต่อจอมโหดเข้าขวาเสียบเข้าไป เพชรศิริชัยครับรัดล็อกสบายแรงหาเหลี่ยมตีได้ไหมจอมโหดเนี่ยครับเข้าขวายกแล้วคาไว้ครับ โอ้โหตื่นเต้นเร้าใจต้องบอกว่าสุดระทึกเลยครับ
นี่แหละครับสมศักดิ์ศรีนะครับมวยรอบทั้งวันมวยมันพันดูเอาตีไปจอมโหดตีไปเอาเทล้มอีกแล้วโอ้โหทำได้ดีนะครับแต่ว่าจะล้มบ่อยเล็กเอาล้มบ่อยไปหน่อยล้มบ่อยไปหน่อยไม่เป็นไรตั้งหลักไหมไหนไหนเอาเสียบไปเอาเสียบมาเพชรศิริชัยโอ้โหพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปตลอด
โอ้โหเนี่ยครับเสียงเฮเสียงเชียร์เสียงกระหึ่มนะครับ ของกองเชียร์ของทั้งสองฝั่งแล้วครับนู่นแหละครับ ดังยันสามพรานนครปฐมไปแล้วครับดังไปถึงนู่นแล้วครับมา ธนภัทรเสือแก้วครับพยายามแกะออกมาแล้วครับ เอาละครับลุ้นกันต่อครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่ครับ วงในขวางหน้าไว้ครับหาเหลี่ยมตีได้ไหมเข้าขวาโอ้ยเข้าซ้ายครับโอ้โหเจอช็อตนี้ครับไปครับอาจารย์
โอ้โหงอขี้กล้องไปเลยนะครับ โอ้ตามภาษาสมวยเขาบอกโดนลูกนี้เข้าไปโดนลูกนี้เข้าไปเอาจอมโหดลุยหนักลุยหนักเอาเอาลุยอีกเอาแม่ตีหลังก็ตีตีทุกท่าทีทุกท่าโอ้สมศักดิ์ศรีของชิงชนะเลิศมวยรอบทวันมวยมันพันดุเอาดูชิงเอาตีอีกตีอีกโอ้ ชิงมวยรอบทวันมวยมันพันดุนะครับไฟแดงเพชรศิริชัยน้ำเงินจอมโหดปลายยกมาจอมโหดกันมาใส่ล้วนๆเลยเต็มเต็มถังเลยนะครับอ้าวโดนเทไปก่อนทีนึง
เอาละครับต้นๆนี่ต้องบอกว่าโดนเททิ้งนะครับนาทีแรกของยกที่ผ่านมาครับ เพชรศิริชัยก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับเหลี่ยมกระชากกระตุกดีเหลือเกินนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับช่วงท้ายๆปลายยกเลยครับ ต้นยกกลางยกปลายยกนะครับ ต้นน้ำกลางราชสีมาครับในวันที่สิบแปดกันยายนนี้นะครับคุณสมหมายสกุลเมตตาง้อบางกะปิและก็ครอบครัวครับขอเรียนเชิญนะครับร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดท่าโป่งอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
นี่แหละครับวันนี้ชูชีพศิริโภคานะครับดรพิชาระยับศรีช้างเมืองกูขานปาออดบ้านไทยณัฐพัฒน์ศรีเหนียสารอุทัยทัพชมรายการนี้บอกว่ามวยทำไมมันมันอย่างนี้มันอย่างนี้เลยทีเดียวเอ้า
อ่ะติดตามได้นะครับทุกวันเสาร์ครับ ทางช่องสามนะครับ ทางช่องสามแห่งนี้ครับปักหมุดเอาไว้เลยนะครับ ปักหมุดรอไว้เลยครับทุกวันเสาร์เราเจอกันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีครับ ความมันความเร้าใจของศึกเจ้ามวยไทยครับติดตามได้ครับ เอาละครับ สามนาทีสุดท้ายครับบวกศอกแรกกันศอกซ้ายมาจอมโหด เอาละครับหันมาต่อยเกมรับมาครับ จอมโหดได้ต่อยในเกมรับแล้วนะครับแม่พยายามจะส่งสัญญาณให้กับเพื่อนแล้วครับ
มาปลายยกสี่แกทำได้ชัดเจนนะครับจอมโหดฝ่ายแดงเพชรศิริชัยต้องเดินแล้วมาเดินเข้ามาหลวมเลยอ่ะหลวมเลยอ่ะโอ้ยวันนี้อาชีพเพียบแล้วก็ทีมงานในทีมมุมเนี่ยโอ้โหเพียบเลยอ่ะเอ้า
อืมนั่นแหละครับขนกองเชียร์กันมาทั้งสองฝั่งเลยครับอ่า เดินเข้าไปครับเพชรศิริชัยเจอจอมโหดครับใช้แขนขวาล็อกเอาไว้แล้วครับ แล้วก็เล่นกับเวลาครับเผาเวลาทิ้งครับ เพชรศิริชัยนั้นถูกกดดันด้วยเวลาครับเวลานี้ไล่หลังแล้วนะครับอยากทำอะไรต้องรีบเลยครับเอาละครับศอกซ้ายมา ตำราหน้าสุดท้ายครับในการที่จะพลิกเกมก็คือหมัดกับศอกเลยครับ
เอาโอ้โหนี่แหละครับมวยรอบอย่างนี้ใครๆก็ดูในศึกเจ้ามวยไทยนะครับใครๆก็อยากดูเพชรศิริชัยย่องมาอีกแล้วฟันมาแม่แต่จอมโหดนี่แกป้องกันตัวได้แล้วปลายยกสี่ก็เทล้มไป เทล้มไปสามสี่ล้มเลยนะครับ
อืม ช่วงสุดท้ายครับ โค้งสุดท้ายน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายครับศอกขวาครับ อ่า แต่ว่ายังไม่จังนับเลยครับธนภัทรเสือแก้วครับสั่งหยุดแล้วแยกออกมา เอาละครับน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายของเพชรศิริชัยครับในการเข้าทำนะครับ ศอกขวาหน้านำเข้าไปครับ อืมเข้มข้นเร้าใจจริงๆครับ นี่คือนัดชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุเลยครับ บริษัท ไอ ซี พี Fertilizer International จำกัดนะครับ ไอ ซี พี International จำกัดนะครับนี่คืนกำไรสู่สังคมนะครับ กิจกรรมดีๆรางวัลดีๆที่มอบให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการแข่งขันการถ่ายทอดสดทางบ้านด้วยครับ
นี่แหละครับนายกอบจปราจีนนะครับสมพร นี่นะโอ้โห โอ้โหนี่นะครับ โอ้ ล็อกไว้เลยนะครับ ทรวิลาวันนะครับนี่นายกอบจปราจีนดูรายการนี้ดูรายการดูรายการนี้โชว์เอาแม่กระดูกยังเงียบไปอีกแล้วครับโอ้หมดยกสุดท้ายนะครับโอ้โห นี่แหละรอสักครู่เดียวนะครับ รอกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนธนภัทรเสือแก้วนะครับ อ้าว
มาคะแนนหมายแรกนะครับ จากกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับจะไปข้างไหนนะครับ จะไปอุบลราชธานีหรือว่าศรีสะเกษครับสมรักสมมาตรครับ แล้วก็ปิดท้ายที่กรรมการธนาชัยจำนงนะครับ คะแนนใบสุดท้ายนะครับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้ครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือเลยครับ เป็นทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาครับ นักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับคว้าแชมป์แรกในชีวิตการชกมวยไปครองได้สำเร็จเลยครับ
นี่แหละครับวันนี้นะครับคุณสงวนนะครับและนิยมนะครับ